กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ The Emporium The EmQuartier ศูนย์รวมแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ฝักบัวอโรมาผ่อนคลาย สดชื่น ฟื้นฟู บำรุงผิว ด็อกเตอร์ Singh Professional Skincare เคล็ดลับความงามของสาวไต้หวัน Slim Concept Perfect Lock Perfect Shape สถาบันสุขภาพดี Marisa Clinic Miracle Face Miracle Life หน้าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน แว่นตา มิราเมดิสัน นิวยอร์ก
ชี้หอชี้หอ กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้แหนนะจ๊ะมาอยู่ที่มาทาร่าเพร์ลสตูดิโอนะคะ ที่เกสรพลาซ่าค่ะ ซึ่งเขามีมุกที่โดนใจแหนนะจ๊ะมาก ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวแหนนะจ๊ะจะพาไปนะคะ ชื่นชมกับมุกอันสวยงามนะคะ แล้วก็เข้าไปชี้หอชี้หอด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องจีน
สวัสดีค่ะ
น้องโมนะคะหรือน้องแตงโมของเรานี่เอง พี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบมุกเพราะเป็นผู้หญิงสาวสวยแบบเราต้องเหมาะกับมุก
จริงค่ะ
แต่ที่ไม่ชอบและไม่อยากที่จะใส่ก็คือว่ามันเรียบใส่แล้วดูมีอายุ
จริงค่ะ
นะคะหุ้นส่วนมีกี่คนนะ
หุ้นส่วนมีทั้งหมดสามคนค่ะพี่แหน มีจีน มีแตงโม และอีกคนหนึ่งคือแพร
ต้องมาคุยกันก่อนไหมสามคนฉันจะคิดไปทางนี้
ก็อันดับแรกจินชอบใส่มุกก่อนอันดับแรกค่ะ ก็เลยเริ่มคิดกันถึงมุกที่ดีไซน์ให้ดูวัยรุ่นขึ้นกันที่เข้ากับพวกเราก่อนอันดับแรก
ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
คีย์แรกเลยต้องเป็นมุกแท้ เพราะผู้หญิงทุกคนอยากใส่มุกแท้
ต้องแท้เท่านั้น
อยากครอบครองมุกแท้ เพราะมันดูมีมูลค่านะคะ เราก็ไม่อยากได้อะไรที่มันธรรมดาเกินไป ก็เลยบอกแตงโมว่าอยากได้อะไรที่มันดูแบบทันสมัย แต่เราก็ไม่ได้อยากได้มุกที่สวยๆทันสมัยส่วนใหญ่มันจะเป็นมุกแบบพลาสติกหรือว่าสังเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะรู้สึกว่าหาจุดกึ่งกลางไม่ได้ เลยมาปรึกษาเพื่อน เพื่อนบอกว่าทำได้แน่ๆ เรื่องนี้แบบไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ของของเขาที่อยู่บนตัวเขาเนี่ยมันดู cute และครีเอทีฟมาก
ใช่ มัน
นะคะ อย่างต่างหูคู่เนี่ยอยู่ดีเอามุกมาแปะข้างข้างล่างอันนึงเออสวยได้
อืมใช่
จริงๆ ร้านมาทาร่าเนี่ยพวกเราสามคนอยากให้เหมือน complete look ผู้หญิงในหลาย ๆ สไตล์
อืม
ในแต่ละวันบางคนเป็น working woman บางคน
ใส่กางเกงยีน casual
ใส่กางเกงยีนสบาย ๆ ไปเที่ยววันธรรมดา
ใช่
หรือว่าบางคนออกงานตอนกลางคืนโมอยากให้มีทุก ๆ สไตล์ในร้าน
ก็คือตั้งโจทย์ไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากให้ผู้หญิงทุกคนที่สามารถซื้อของเครื่องประดับมุกที่เป็นแบรนด์เนมสามารถซื้อของเราได้เพราะเราเป็นมุกแท้ มุกมันจะมีทั้งมุกน้ำจืดและมุกน้ำเค็มค่ะพี่แหนก็คือมุกน้ำจืดส่วนใหญ่จะเอามาจากทั่วเอเชียทั้งหมด ส่วนมุกน้ำเค็มเนี่ยจะมาจากฟิลิปปินส์อินโดนีเซียออสเตรเลีย แล้วก็มีญี่ปุ่นด้วย
อืม พี่รู้เรื่องไข่มุกมาจากน้องสาวสุดที่รักของพี่เอง คือน้องเมนนี่นี่เป็นลูกค้าประจำป่ะ
ลูกค้ารายใหญ่เลยค่ะ
พี่เบนนี่รายใหญ่วี
แล้วรู้ไหมว่าคนนี้เป็นคนที่
วี ไอ พี
ลง ไอ จี แล้วพี่เห็นถึงถามว่า
ใช่
ซื้อที่ไหนแต่วันนี้เนี่ยเห็นได้ข่าวว่าเขาก็จะมาชี้ห่อชี้ห่ออีกนะ
พี่เมนี่
ต้องถามเขาดีกว่านะ คนสำคัญ
ค่ะ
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 ทำไมถึงมาต้องตาร้านมาทาร่า
มุกเนี่ยซื้อที่ไหนก็ได้คุณแม่
อืม
เราซื้อที่ไหนก็ได้ แต่วันนี้เรามองเห็นว่าน้องๆเนี่ยเขามีความตั้งใจในการที่ดีไซน์ออกมาสำหรับคนสมัยใหม่ คือแล้วดูมุกของน้องเขาสิคะ เออดูที่คอเมนี่เนี่ย ดูทุกวันนี้ดูที่แหวนอะไรอย่างเงี้ยคืองานดีไซน์ของน้องเขาเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่เราใส่ได้ทุกวัน
โอ้โหสวยมาก
เรียบร้อยก็ได้ เท่ก็ได้ วันไหนนึกจะซ่าก็หยิบมาใส่ได้ เพราะว่าแบบเขามีมากมายอืม
ก็ดูสิคะ มุกกันเรียบร้อยมากอย่างนี้เขาเรียกว่าเรียบร้อยไปแล้ว
<laughs> นี่ใส่ชุดนี้ไปเนี่ยน้องขายได้อีกประมาณแปดชุดคุณแม่
จริงๆ
รุ่นนี้ด้วยนะเนี่ยรุ่นที่น้องใส่เนี่ย
จริงค่ะ
ค่ะรุ่น
ใช่
วันนั้นเรา
นี้
ค่ะอันนี้พี่เมย์
ถ่ายลงไอ
เหรอ
จี มีคน inbox มาถามเลยค่ะว่าเป็นของยี่ห้ออะไร เราก็นี่เลยส่ง direct message ไปหาน้องเลยบอ
มาต่อ
ค่ะ
กว่า
จริง
อันเนี้ยดีไซน์เนี้ยเอ่อชอบแล้วเรา
เรื่องจริง
ใช่
ก็สามารถเปลี่ยนสีของอัญมณี
เปลี่ยนสีพลอยได
ของพลอย
อะไร
้
ได้
พูดถึงสินค้าของเขาแล้วอย่างไอ้อันกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักเนี่ย
ค่ะ อืม
สามารถที่จะเป็นเด็กที่จบเรียนจบใหม่ๆนะทำงาน
อ่าเรียนจบใหม่ๆก็มาซื้อได
ค่ะ
้
หรือไม่ก็ให้เป็นของขวัญโอ้
อ่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคุณแม่เนี่ยซื้อเข็มกลัดให้คุณแม่สักหนึ่งอันอะไรอย่างเงี้ยมีตัวหนังสือ
ใช่ แล้วเอาแล้วแล้วเอาตัวตัว
สั่ง
เลือกได้
ชื่อย่อมา
ทำได้
ได้เลยค่ะ
สั่งทำได้ใช่
อืม
ได้หมด
ไหมคะ
อืม
เลยค่ะ
เอถึง Z เลยนะ
เก๋
ใช่ค่ะ
คะโอ้มันนี่จับอันนี้ขึ้นมาสิของเมนนี่เออ
ใช่ใช่ ไหนนี่เหรอคะ โอ้นี่อันนี้หนูก็ชอบอ่ะเห็นไหมคะ
ถ้าเป็นแบบนี้แล้วดูนะมีอยู่ในตะกร้อกิ้งไปกิ้งมานะ
ใช่
ค่ะ
เออใช่
เออเนี่ยแต่นี้สวยนะ
สวยเนี่ยมีตะก้งตะกร้อ
มองไปมองมาก็มันก็เหมือนกับชิกเหล็กเหมือนกันนะแบบแบบฝรั่งอ่ะ
ใช่ใช่
เออไม่ไม่ก็จับต้องอะไรเป็นของเขาสวยจริงๆบอกยอมยอมรับจริงๆเลย
อืมอืม
ต้องเล่าให้พี่แหนฟังก่อนว่าตอนแรกเริ่มจากขายออนไลน์ค่ะก็ขายออนไลน์ อินสตาแกรมถ่ายรูปกับแตงโมแตงโมก็เป็นคนวางถ่ายรูปให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า จ้ะ อืม
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ใช่กุ๊กกิ๊กเราก็ไปออกงานตาม
เริ่ม ไปออกงานแบบ
แบบ flea market อะค่ะตามแฟร์งานตลาดหรือ
แต่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่สองสามวันแล้วต่อไปก็ค่อยมาเป็นร้านอย่างเงี้ย
อืม อืมแม่แต่เขามีวิญญาณนักขายมากนะจะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง
นี่ เหรอทำไมอ่ะเล่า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 
พาไปเที่ยวด้วยกันไปล่องเรือ阿拉สก้าหนูไม่รู้หรอกว่านางพกมุกขึ้นเรือไปด้วยแล้วนางทำไงคะพี่เมย์คะช่วยหน่อยค่ะทำอะไรคะใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายมุกเซาซีให้นางบนเรือ
ฮะ อ๋อที่นางไปเนี่ยไม่ได้ไปขายแต่ทำเป็นนางแบบหรือยังไง
อ่าบอกว่ารบกวนใส่ใส่เป็นนางแบบถ่ายรูปไหนๆจะถ่ายรูปเล่นกันแล้วใส่เครื่องประดับด้วยค่ะใส่เซาซีลงสระว่ายน้ำค่ะแม่เก๋ๆบนเรือ
มาทาร่ามีวางขายที่ไหนบ้าง
อืม
คือตอนนี้นะคะที่กรุงเทพก็จะมีที่เซ็นทรัลเอมบาซีชั้นสองค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เกสรชั้นหนึ่งตรงนี้ค่ะขึ้นบันไดมาก็ถึงเลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าต่างประเทศก็จะมีนิวยอร์กตรงโซโห
ค่ะ
แล้วก็จะมีที่
อืม
ลอนดอน แล้วก็มีที่ปารีสค่ะ แล้วก็มีที่ฮ่องกงค่ะ
อืม อื้อฮือ
แล้วก็ลาว ล่าสุดเพิ่งมีที่ลาว
แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งนะที่พี่ชอบของสินค้าของมาทาร่าเนี่ยมันนี่ว่าไม่ว่าว่าคุณภาพดีไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ อืม ถูกต้อง
มุกเขาคัดมาขาดอย่างเดียวนะคะจะจะเลี้ยงหอยเองอะค่ะ
ค่ะ
เอามุกเอามุกมาเอาเอาจะเลี้ยงหอย
ก็ไม่แน่ค่ะ ก็ไม่แน่นะคะ
เออเออ
เองอ่า
เออ เดี๋ยวเปิดฟาร์มเสร็จเชิญพี่แหนไปใหม่
สามปี
เนี่ย พี่หมายจะเป็นใส่นี่เลยค่ะ
ไม่
ไฮคัทค่ะ ไปงำดมเอ้ยไม่ใช่ดมไปไปงมหอย ไปงมหอยค่ะไปงมหอยค่ะ มี plan อะไรมาที่จะทำออกไปอีก
อ่า
สินค้าของมาทาร่ามีไหม
มีนะคะก็
อะไรคะ
คุยกับแตงโมไว้แล้ว อาจจะมีของอย่างอื่นมากขึ้นพวกกระเป๋า
โอ้กระเป๋าเมื่อกี้เห็น
อืมเออ
ใช่
เห็นนี่นี่เนี่ยนี่
กระเป๋าเปลือก
นี่
อันนี้คือให้ช่างฝีมือที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
อ๋อ
ที่เราไปเจอตามงานแฟร์
อ๋อ
เขาก็ทำทำอย่างนี้ได้
อันนี้ใช่ไหมที่ของปฏิญญา
ใช่ค่ะ คอลเลกชันปฏิญญา
แต่รู้ไหมว่า ความเบาของมันอะ
อืม
คือคือปานีตมากอะ
ใส่ได้จริงใช่ค่ะ
อืม
คือมันไม่หนักอะแต่สวยจริงอันนี้น่ารักเนาะ
อืม สวยเก๋ใส่แล้วเท่เลย
มันจะเท่ๆค่ะ
นี่ไออันนี้ถึงจะขายดีมากนะ
อืม
อันนี้แบบคนคนชอบเยอะมาก
ระเบิดไหม
อันนี้ก็จะเก๋ๆแบบว่า
สวยเก๋มาก
แปลกอะค่ะใช่
แต่อันนี้ถ้าจะทำเป็นโชคมันก็สวยนะ
อืมอืมค่ะ
เราเออสองคนต้องอยู่ในร้านแล้วก็ชี้ห่อชี้ห่อแย่เลยเนี่ย
ตายแล้วแม่อยู่นานไม่ได้นะ
หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวซับจาง
โอ้ยขอโทษนะดูทั้งรองเท้าสิ
เออ
ใช่ สวยมาก
อืม
เราดูแย่เลยอ่ะ
จริงๆค่ะ
อย่าสิคุณแม่เพชรเยอะขนาดนี้หนูต้องเอามุกมาสู้
ใช่
อันนี้ อันนี้โคตระมุก
โทษนะคะ
บอกตรงใครได้นางไปงานเนี่ยคุ้มอ่ะอันนี้ก็
อืม
อวยพร
ค่ะ
ให้รวยซ้ำรวยซ้อน
เนอะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอให้มีร้านที่เป็น flagship ของตัวเองในเร็ววัน
อืม
ให้เขาเดินเข้ามาขอให้เราไปตั้งร้านอยู่ที่เขา
อ่า
ค่ะ ถ้าเกิดยังไงนะคะ จินขอฝากนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดคิดถึงมุกแท้ ฝากร้านมาทาร่าค่ะ
มุกแท้และราคาดี
อืม
ใช่
และแบบสวยด้วย
อืม แบบสวยดีไซน์เก๋มากค่ะ
ใช่ ถ้าอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องมุกทั้งหมดก็ถามได้ค่ะ
อ้าวหนูมีไอจีไม่ใช่เหรอ
ร้าน
ไอจีอะไรคะ
มา มาทาร่าสตูดิโอค่ะ
อ่ะสะกดเลยค่ะ
M A T A R A S T U D I O ค่ะ
อืม
โอเค ต่อกันเลยเนาะ
แค่นั้นเลยค่ะติดกันเลย
เลือกเอาเลยค่ะชี้ห่อชี้ห่อได้เลยนะคะ
หรือถ้าเกิดใครมีเวลาว่างนะคะ ก็แวะมาที่ร้านได้ค่ะ ที่เกสรชั้นหนึ่ง แล้วก็เซ็นทรัลเอมบ s ซีชั้นสองค่ะ
อืม
อ๋อก็ต่อไปอาจจะเราจะ flagship เร็วๆนี้
อ่าอืม
อ่ะพี่แหนก็มีของมอบให้ Live Healthy นะคะเหมือนมีสปาอยู่ที่บ้านเป็น
อื
pink gold และชุ่มชื่นแล้วก็มีกลิ่นอโรมาด้วย
ม อืมชุ่มฉ่ำ เอ
มีกลิ่นด้วย
อ
จะบอกว่าหนูได้
อืมดรซิงนะคะมาจากไต้หวันจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วสาวไต้หวันผิวสวยไหม
อืม
สวย
เราต้องสวยกว่าผิว
โอ้โห
สาวไต้หวันเพราะฉะนั้นต้องใช้ดรซิงเท่านั้นต้องถามคนนี้ดีไหม
ค่ะ จะ อ่าทำไมคะดีมาก คือมาสก์เนี่ยดีมากชอบมาก
มาสหน้า
พอเรามาสก์เนี่ยเช้ารุ่งขึ้นตื่นมาหน้าใสเลย
คืนนี้เลยคืนนี้
จริง
ค่ะ
จริงถ้าไม่เอาก็ให้เขานะ
หนูขอ
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
อ้าว
พี่เอาคืนพี่เอาคืน
โอ้เห็นไหม
อ
สิคะ
สตรอเบอรี่นะคะ ชงดื่ม ทุกเช้า
ค่ะ ค่ะ
ผิวพรรณจะเป็นสีชมพูชมพูเออผิวพรรณสวย
อือหือ สีอย่างหนูนี่ชมพูไหมคะแม่
เออ คงจะชมพูทั้งล่างอะค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะน้องค่ะค่ะ
ค่ะ
มิลล่าเมดิสันนิวยอร์ก
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
แว่นตาที่
ะ
มันทันสมัยสวยแล้วก็ดีไซน์ดีเลยมาเบา
อืม
นี่พอเราให้เข้าไปนะ เราเห็นบนศีรษะเขาอะ
ใส่แล้วค่ะ
ลองใส่หน่อยซินี่เขาบิลล่าเมดิสันนะอันนี้
แหม
ค่ะ
ตายแล้วสวยเลยอะ โอ้ดูดีเลยมะ
<laughs> เหมาะกับมุกของหนูไหมคะ
ไม่ไม่คุณดูทันสมัยมากเลยอะโอ
ทันสมัยค่ะ ชอบ้มากค่ะเบามาก
ตายแล้วสวยมากเลยเห็นไหมคะว่าถ้าเรื่องของแว่นตาต้องคิดถึงมิลล่าเมดิสันนิวยอร์กเท่านั้น
กรุบกริบกรุบกริบวันนี้สอนให้รู้ว่า ถ้ารักสนุกต้องเลือกมุกมัทรา จะสวยเหมือนนางพญา หรือประมาณนางฟ้าเดินดินก็อินเทรนด์ได้ทุกนาง ชี้ห่อชี้ห่อกันนะคะไป
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ